ดังนั้นคำว่ารู้สึกตัวในความหมายของหลวงพ่อเทียนเนี่ยต้องเน้นแล้วเน้นอีกมันเป็นคำที่สำคัญ เรียกว่าเป็น keywords เป็นคำที่เป็นกุญแจเลยทีเดียวเป็นกุญแจที่เป็นประตูหลัก ในประตูหลักเนี่ยเราจะเข้าบ้านสมมติประตูที่หน้าหน้าบ้านเราเนี่ย เราปิดกุญแจ ในบ้านของเรามันจะมีกี่สิบประตูกี่ร้อยประตูถ้าประตูหลักเปิดไม่ได้เนี่ย ประตูภายในบ้านเปิดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นต้องหากุญแจประตูหลักให้เจอ นะเพราะถ้าเปิดประตูหลักได้ไอ้กุญแจประตูเล็กข้างในมันก็ห้อยอยู่ในบ้านนั่นแหละ อะไรคือกุญแจประตูหลัก ตรงนี้ ทำให้ชัดทีเดียวนะ บางคนปฏิบัติมาตั้งหลายเดือนหลายปี มาสอบสวนสอบไปสอบมาอ้าวเข้าใจความรู้สึกตัวไม่ถูกเวลาอารมณ์มันเกิดมันก็มันก็ผิดก็เพี้ยน ทำไมเวลาผมเดินไปผมเห็นผมเดินอยู่ เพราะเวลารู้สึกตัวในความหมายของเราที่เข้าใจครั้งแรกคือว่าเราไปนึกถึงภาพของตัวเอง รู้สึก ไม่ได้ระลึกรู้ความรู้สึกที่มันปรากฏ แต่ไปนึกถึงภาพของตัวเองรู้สึก เห็นไหม เอ๊ะทำไมปฏิบัติมาตั้งหลายเดือนหลายปีแล้วทำไมเข้าใจแบบนี้ มันทำไมมันผิดเพี้ยนเวลา ก็เพราะเข้าใจคำว่ารู้สึกตัวเนี่ยมันไม่ถูก นิดเดียวนะนี่คือความหมายของ ของพุทธธรรมเนี่ยมันยากตรงนี้แหละมันสุขุมละเอียดอ่อนคัมภีรภาพเราถึงได้ตอกย้ำกันแล้วกันอีกพูดกันแล้วกันอีกไงเพราะฉะนั้นไอ้การตอกย้ำในเรื่องเดียวเรื่องเดียวนี้ให้มันชัดเจนเป็นเรื่องจำเป็นมากๆเลย